จ้ะกำลังไปจ้า นั่งสามล้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้มันก็สิคลึกคลักเลยนะพี่น้องเอ้ย ค่าสามล้อก็บ่แพงดอกจ้ะ จากตลาดอันวันแท็กซี่ทำงานก็ไปฮอดตลาดก็บ่แพงปานใด60 บาทจ้ะค่าสามล้อก็ได้
พอแล้ว
พี่น้อง อันนี้ก็สิเข้าโบเบ้เด้อจ้ะอันนี้บ่ร้านค้าบ่นั่นตลาดขายเสื้อผ้าโบเบ้นะคะ นี่จ้ะพี่น้องมันก็สิสะเทือนหน่อยหนึ่งนะจ้ะพี่น้องรถมันไปน่ะเพิ่นก็เจ้ากำลังตั้งห้านจ้ะ เสื้อผ้าเด้อจ้ะพี่น้อง เสื้อเพิ่นขายส่งถูกเด้อพี่น้องเด้อที่โบเบนะคะ ตลาดโบเบ
พี่น้องหลายเนาะ
จ้ะ
สรุปฉันน่ะยังบ่ได้ฝากของ
นี่ค่ะ ถ้าไปโฮมเมก็ได้สิ้นเดือน
เดียว ของเราสิมีหยังแต่สุดอันนี้มัน
เนี่ยค่ะโบเบนะคะ อันมีชุดเล็กน้อยด้วยจ้ะ
ยามมันน้อยกว่าเด้อเด้บ่ได้พา
นี่ค่ะ
อันนี้
อันนี้เสื้อผ้าด้วยจ้ะพี่น้อง
เสื้อแม่ก็งามเด้เตี้ยนั่นน่ะเสื้อแขนยาว
นี่จ้ะ
เออไม่ต้องมาซื้อมาใส่มา
อันนี้เสื้อผ้านะคะ
ซื้อใส่แขนยาวให้มัน
หน้าหนาวเสื้อกันหนาวเยอะเลยค่ะ พี่น้อง ตลาดโบเบนะคะ ก่อนถึงมหานาคนะคะ พี่น้อง นี่จ้ะ พระเจ้ากำลังตั้งห้านเด้อพี่น้องตีหนึ่งแม่นตีหนึ่งไม่มีเลยค่ะ ตีหนึ่งเริ่มตั้งเลยจ้ะนี่ค่ะพี่น้อง ไอ้นางรถไปก็ซักซี่ถ่ายไปนำเลยจ้ะ ทางผ่านเลยจ้ะ เสื้อผ้ามีทุกแบบทุกสไตล์เลยจ้ะ นาคแล้วค่ะอันนี้เริ่มจะไปซื้อผลไม้จ้ะอันทางงานกับมหานาคเลยจ้ะ
บ้านมันได้ขาย
ตลาดเทอซี่มาดูๆนี่จ้ะ
ขายไปใส่มัน
ตลาดมหานาคเป็น
ขายเคยขายของเขาไปใส่มัน
ก็อย่าเอาพี่น้องมาหลายๆเลยเห็นว่าก็ได้ บอกเลยนะพี่น้อง
<laughs> อันนี้อันขามคลองเด้อ ขามคลองเด้อจ้ะนี่ขามคลอง มืดมองเบิ่งบ่ค่อยเห็นปานใดดอกจ้ะ
ระวังตกคลองเด้อล่ะวะ ตกคลองข้าวไปแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นอันโซน อันนี้โซนผลไม้เด้อค่ะ <laughs> โซนบักม่วงนะจ๊ะ โซนเขาเจ้าขายบักม่วงนะจ๊ะ อันนี้หมักฮุงมีหมักฮุงหมักม่วงนะจ๊ะมะละกอจ้ะ โซนนี้ก็บักม่วงเลยจ้ะพี่น้อง มีแอปเปิ้ลหมักพับมีหลายอย่าง อันนี้เป็นขายถุงละ100เนี่ย ถุงบักใหญ่แอปเปิ้ลมักซาลิ จ้ะ โซนนี้ก็ขายข้าวโพดนะคะ ขายบักข้าวโพดจ้ะ นี่จ้ะ นี่โซนทางนี้เป็นโซนหมากไม้ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง
มากันนี้นะ
แล้วจะสี่อย่างไปต่อทางโซนหนึ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องดอกโมเลยจ้ะ โม นี่ค่ะ ของโมงามงามพี่น้อง นี่จ้ะสุดถนนเลยฝั่งนี้ค่ะ มีผลไม้หมดจ้ะ นั่นนะคะของซ้ำเลยจ้ะ มีทุกอย่างทุกอย่าง20 บาทนะจ้ะ วันนี้ก็โซนขายบักมี่นะจ้ะบักมี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่งามงามจ้ะ ขนาด
ที่โยกได้บ่นน
นี่หน่วยบักใหญ่ๆจ้ะมะพร้าวโซนขายบักมี่มะพร้าวแล้วก็ผลไม้มักส้ม มะกล้วยผลไม้ลายเลยจ้ะ อันนั้นก็สาวนางบันภูมิจ้ะ กำลังพากันย่างไปจ้ะ อันนี้สาวเตี้ยพักถิ่นบ่เฮ้ย สาวละสาวหยังเฮ้ย สามล้อจ้ะ <laughs> ลืมจ้ะ สามล้อลายเลยจ้ะ
เอาแม่โซน
อันนี้โซนมะพร้าวค่ะ จ้ะ
เพื่อวิดีโอไม่ได้ครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวจะขายแบบเป็นจานนะพี่น้องจานละ50 บาทนะจ๊ะ มีมะพร้าวปักสมแล้วก็องุ่นนั่นโลละ80
ปอกแอปเปิ้ล
จ้ะ มีหลายอย่างผลไม้จ้ะพี่น้อง
น่ารักจ้ะ
จ้า มีแต่ถือได้ใจน่ะโอ้ยงามกับงามคนไม่ค่ากับงามงามนะจ้ะ
เอาเลย
จ้ามีกล้วยด้วยจ้ะ ทุเรียนเลยจ้า ทุเรียนมีกล้วยมีหลายอย่างนะคะ ให้เลือกค่ะเนี่ยคนซื้อก็เยอะ ผลไม้หลายอย่างนะคะ ตลาดผลไม้ตลาดสดนะ อันนี้เป็นโซนหมากทุเรียน จ้ะมีส้มโอด้วยจ้ะ
อะไรไหมจ๊ะ
จ้ามีจ้ะเว่าม้วนม้วนนะจ้ะ โซนส้มโอด้วยจ้า นี่ก็เป็นผลไม้คือเก่านะจ้า จะเป็นขายหมูด้วยจ้ะของสด อันนี้ก็ปลาทูจ้ะปลาทู อันนี้โซนขายหมูหมูสดนะคะ ขายของทะเลจ้ะขายปลา ขายกล้วยด้วยจ้ะ คือจะตลาด นี่เป็นของแห้งเลยค่ะหอยปู อันนี้ของแห้งนะคะ พวกปลาหมึกอะไรหลายอย่าง จะค่ะตลาด มีสองด้านนะ ตลาดเรามีสองด้านนะ ตลาดเลยค่ะ ซื้ออะไรคะ
นี่ผักบุ้ง10 บาทนี่
เอาเลยค่ะ ผักงามงามเลยพี่น้อง งามเลยค่ะผัก จ้ะ กำลังขาย ซื้อปกติจ้ะพี่น้อง ร้านขนมด้วยจ้าพี่น้องมีหลากหลายจ้า มาซื้อประจำ เอาอะไรบ้างคะ ขนมน่ากินมากเลยพี่น้อง <laughs> มาฝั่งนี้จะเป็นตลาดสดเด้อจ้ะ ตลาดสดขายพวกเนื้อหมูเนื้อไก่จ้ะ ค่ะหมูสดเนี่ยค่ะขายเนื้อจ้ะอันนี้ร้านเนื้อจ้ะ ซื้อกระเทียมก่อนนะจ้า ซื้อหอมเจียวนะจ้ะ อันนี้พวกหอมเจียวมียังนะคะหลายอย่างจ้ะอันนี้ก็พวกเครื่องแกงอะจ้ะพี่น้องนะแม่ค่ะยิ้มดีดีได้ล่ะ ขายดีอยู่ป่ะจ้า จ้า <laughs> อันนี้ก็ร้านผักสดด้วยจ้ะพี่น้องมีหลายละอย่างผักจ้ะ มีหลากหลายอย่างนะคะ ผักด้วยค่ะดูด้วยค่ะ นี่จ้ะ อันนี้เป็นอาหารของหวานด้วยจ้ะ <laughs> อันนี้ก็เขาก็มาร้านผักเลยจ้ะ ไปซื้อผักกาดขาวกันจ้ะ <laughs> อันนี้ผักหอมนะจ้า <laughs> เอาผักขึ้นสายกำหนึ่ง หัวละพาค่ะ เอาบะลายก็ได้ป่ะจ้ะ ไอ้อันนี้เอา10 บาทได้ป่ะจ้ะ
ยัง
ไอ้พักนี่
ได้
โอ้ยบ่ขายก็คือว่าให้แต่ดิ เฮงว่าให้เฮงมาซื้อดูอยู่ <laughs> มักบ่ค้าว่าให้เลยจ้ะ <laughs> ขายดีอยู่ป่ะจ้า เทศกาลกินเจผักบ่แพงเนาะมาซื้อผักกันจ้ะพี่น้อง เอาหอมกำหนึ่งเนาะ
บ่พี่น้อง
เอาต้นหอมกำหนึ่ง เอาใส่นี่เด้อยาย
จ้าจ้า
อันนี้ไม่ค่าขายผักเด้อจ้ะ <laughs> อารมณ์ดีดีเด้อจ้ะ
ไก่สดน้ำหอม30
อีจ้ะ <laughs> ซื้อไข่เด้อจ้ะ
เอาไหน เอาไหน
คะ เอาอัน20 บาทได้ปะจ้ะเอานี่ก็ได้จ้ะ พ่อค้าขายไข่จ้ะ มีหลายถูกมีถูกไข่ได้จ้ะ นี่จ้ะ พี่น้องนี่โซนปลาได้จ้ะอันนี้
จะค่อยมาจัดวิวไทย
กบจ้ะพี่น้องกบ
เขาลงวิวแล้วเขาลงวิวยูทูบ
ปลา จ้ะ อันนี้ปลาปลาจ้ะปลายังปลาคอน้อยนะพี่น้อง
ปลาลูกคอก
ปลาลูกคอกบอกเอาปลาลูกคอก เอาเนี่ยปลาคอตัวใหญ่นี่พี่น้องเลย นี่เลย คุณน่ะโอ้ยปลาใช่ไหม
นั่นนั่นนั่น
ยังไม่ได้เอา
กินก็เป็นบัตร
คุณน่ะพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยจ้ะ อันนี้มันยังนกยังจะไหมค่ะ
นกกระทา
อันนี้นกกระทาจ้ะ
มันตื่นกล่องเห็นมั้ย
เห็นมาเนี่ยแล้วแสดงให้เบิ่งอ่ะนอน ปลาแสดงให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้กบจ้า กบ อันนี้ปลาเค็งนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะ ซื้อผักเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ไม่ค่าขายผักจ้ะ
มาเต็มจอพอดีนะคะ
จ้า <laughs> มีหลายอย่างพี่น้องพริกยังก็มีเด้อนี่ร้านนี้จ้ะ อ้อมมาทางนี้เลยจ้ะ จ้ะมีผักหลายอย่างพริกยังก็มีเด้อค่ะ อันนี้ส้มบ่จ้ะ อันนี้ก็เปรี้ยวอันนี้ดีกว่ามั้งอันไหนอร่อยกว่ากันนะคะ
อันนี้มันจะเปรี้ยวหน่อยอันนี้เปรี้ยวหลาย
บอกอันนี้ได้จ้ะจ้ะ คือกันก็ตัวนี้บอกแต่ว่าหมากน้อยหมากไงบ่จ้ะ
ครับผม
เอาหมากน้อยนี่แหละจ้ะ
เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวเลย
เอาให้หนูใน2 โลเอางาม
เอางามที่มันสื่อ
ๆจ้า
แบบนี้บ่
จ้ะไม่ได้ก็ได้จ้ะแบบนั้นก็ได้
เกี่ยวเงิน เป็นเสียงเงินตั้งแต่แก
นี่แบบนี้นี่
นี่บ่
จ้ะนี่มาไงอ่ะนี่แบบนี้เลยจ้ะ เอา2 โลครับ จ้ะ
มีปัญหา
อันนี้พ่อค้าขายม่วงนะจ้า กำลังเลือกม่วงอยู่จ้ะ
เลย เอาอีถ่ายตัวเลย
ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า
ข้างล่างกดแชร์นะคะบ๊ายบายจ้า
สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ชาแล๊กซี่สิไปตลาดเลยจ้า สิไปตลาดมหานาคจ้า